สวัสดีเด้อจ้าสวัสดียามเช้าๆมื้อนี้หลังบ้านกับพ่อใหญ่ก็มา ยังอยู่สุรินทร์จ้าเมื่อวานอยู่บ้านคะนามื้อนี้อยู่บ้าน บ้านบ้านบ้านอ๋อจะไปบะป่าบ้านจรัสค่ะอำเภอบัวเชด นี่จ้าหลังบ้านมานำทางจ้า นี่ค่ะเห็นป่าไอเห็นวัดทางเขาวัด วัดป่า อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเขาศาลาวัดป่าเขาศาลาค่ะ เอ่อ ซุ้มเข้าวัดสวยมากเลยนะคะพี่ๆนี่จ้าบรรยากาศจะขึ้นทางภูเขาเดี๋ยวหากว่าจังใดมีเวลาหลังบ้านจะเข้าไปถ่ายวัดให้เบิ่งเด้อจ้ะตอนนี้คือเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าก่อนเราจะเข้าไปป่าเห็ดก่อนเนาะจ้า ประมาณนี้จ้า ทางกลับจะออกจากบ้านป่าบ้านจรัสเนาะพ่อใหญ่เนาะ ป่าบ้านจรัส
ก็ยืนอยู่ในป่านี่แหละเพียงแต่ว่าเราเราเดินทางกลับแล้วนะครับ
จ้า อันนี้คือขาลงจากจากป่านะจ้า หลังบ้านจะพาไป อ่าก็เลยถ่ายให้พี่ๆเบิ่งว่าผู้เพิ่นมาเพิ่นไปเพิ่นมานี่ทางจะสะดวกประมาณนี้นะจะทางทางข้างบนแต่หากจะเข้าไปเก็บเห็ดน่ะจะมีทางซอยเล็กซอยหน่อย กะเละตุ่มเปจักหน่อยจ้าแต่น้องมาคุณก็ไปได้ อันนี้ค่ะเต็มไปด้วยผีเสื้อนะจ๊ะตามถนนหนทางหลังบ้านจะพาไป
ป่านี้ใหญ่มากเลยแต่
แม่นจ้ะ
โซนบางโซนอาจจะไม่มีเห็ดนะครับก็ดูรอยเขาด้วยว่าเขาจอดไหมนะถ้าเขาไม่จอดนี่ก็ คงจะไม่มีเนาะเพราะว่าทุกคนก็ ไม่มีครั้ง คงไม่เป็นครั้งแรกเหมือนทุกคนหรอก
โอ้ผีเสื้อสวยมากพ่อใหญ่สีแสดมากสีสวย
นะ ก็จะเป็นคนครั้งที่สองที่สามเลย
พ่อใหญ่ชะลอให้หลักมาเราแว่นจะถ่ายผีเสื้อ
เรา
ผีเสื้อปีกแดงจ้ะ พี่จ้า อันนี้เฮาเข้าไปใน ถามเพิ่นเอิ้นถามหน้าค่าเนาะจ้ะหลังบ้านจะพาพี่ๆเข้าไปเนาะจ้ะสาธุสาธุสาธุ เข้าไปพ่อใหญ่จะขับรถไปลาดด้านหลังเนาะจ้ะ นี่จ้ะเฮาลอดทำเฮาลอดท้อง เฮาลอดท้องพญานาคจ้า เพิ่นจะเฮ็ดราวจับให้แบบ นะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเดินเดินบ่สะดวกก็จะมีราวจับให้ตลอดแนวนะคะ จะมีภาพวาดอย่างสวยงามเลยจ้ะ ตรงโน้นค่ะ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ด้วยจ้ะทางเดิน ไปจ้า พี่ๆหลังบ้านมาได้ครึ่งทาง เหนื่อยมาก <laughs> หอบแหกเลยนะคะ ค่ะ มองย้อนกลับลงไป อุ้ย เอาเรื่องนะคะ ไปค่ะไปต่อยังไม่จบ มาถึงแล้วนะคะ เหนื่อยมาก พี่ๆดูค่ะ ดูจ้าดู ตรงนี้ หลังมาทำได้ สุดๆค่ะในอุโมงค์นี่ตรงหางนะคะเป็นส่วนหาง จ้า เป็นส่วนของหางเพิ่นเด้อจ้า หลังบ้านหอบแหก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 เลยค่ะ ไปเบิ่งวิวตรงนี้กันนะจ้า ตรงนี้เป็นศาลาจ้าศาลามีแม่ แม่ชีแม่ปะขาวแม่ชีขาว โอ้ยจ้าเบิ่งวิว ก็บ่รู้ว่าอยู่จุดใดเนาะจ้า
เอารถขึ้นไปข้างบนได้ครับ ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ขึ้นต้นนั้นข้างนอก ได้ได้รถจอดข้างนอกจอดข้างนอก
จ้า บรรยากาศของวัดนะจ้า นี่แม่ ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะจ้าแม่ชีเพิ่น บอกว่าให้ขึ้นมา ไหว้พระขอพรนะจ้า ข้างบน พี่จ้าเฮามา ขอพรไหว้พระกันนะจ้า เมื่อกี้หลังบ้าน กับพ่อใหญ่พาขึ้นไปไหว้พระตรงโดมนี้นะคะ
อยู่นะแต่มันจะขึ้นไปจนถึง ยอดดอยนะเห็น
ขึ้นไปต่อนะคะจุดนี้
ขึ้นขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า มันจะอยู่ประมาณ
อันนี้ขึ้นมาหอดด่านบนแล้วเด้อจ้ะ ทางก็สะดวกสบายมากๆเลยจ้ะ ตรงนี้ข้างบนจะมี พระนาคปกองค์ใหญ่นะจ้ะจะมี กุฏิมีศาลามีพระอาจารย์เพิ่น จำวัดอยู่เนาะจ้ะเอาเบิ่งวิวด้านนี้กันจ้า อ่าหลังบ้านอยากอยากมานะจ้ะก็เลยขอให้พ่อใหญ่พามา มาหอดหมองแล้วพ่อใหญ่ก็อิดออดนะจ้ะ จากอีหยังของเพิ่นมีแต่ฝ่าวกับฝ่าวชีวิตนี่ก็เลย <laughs> ฝ่าวอย่างเดียวรีบนะคะพ่อใหญ่ก็จะรีบอย่างเดียวเลยชีวิตพ่อใหญ่ นี่ค่ะโอ้ยสาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคล เกิดกับ ชีวิตครอบครัวของลูกแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า ทุกทุกท่านจ้า พี พี เอฟ ซี ไปจ้าเบิ่งวิวกันนะจ้า นี่ค่ะเบิ่งประวัติเพิ่นเนาะจ้า อังบานจะอ่านให้ฟังนะจ้าขออนุญาตอ่าน วัดเขาศาลา อะอตุลฐานะจาโร ได้รับอนุญาตให้ ให้ตั้งวัดเมื่อวันที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทาน วิสุง คามคามสีมาหรือเปล่าคะถ้าหลังบานอ่านผิดก็ขออภัยเนาะจ้าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมีพระเทพวชิระยาญาณโสพล พระอาจารย์เยือนนะคะขันติพโล เป็นเจ้าวาดสังกัดนิกายพระธรรมยุทธ์ สภาพแวดล้อมเป็นป่าและภูเขาล้อมรอบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิดสมุนไพรหายากรวมทั้งสัตว์ป่าเช่นนกเงือก ค่างเทาหน้าดำเก้งกระจงอีเห็น และอีกหลายๆอย่าง เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารเพื่อทำน้ำที่กักเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำบ้านจรัสมาใช้เพื่อการเกษตรสำหรับเกษตรกร เป็นสถานที่ทัศนียภาพที่งดงามสภาพแวดล้อมเงียบสงบร่มเย็นเหมาะกับการศึกษาปฏิบัติธรรมและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่สำคัญยิ่งนี่จ้า ไปค่ะไปเบิ่งวิวกันปุ้ยพี่น้อง แต่บ่มากก็บ่ได้เห็นเนาะจ้าโอ้ย กว้างสุดลูกหูลูกตา <laughs> พี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ยจ้า อันนี้คือต้นงิ้วนะจ้า ต้นงิ้วหนามนะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ยแนมเห็น ลิบลับอยู่ข้างล่างเลยค่ะมีถนนหนทาง กับบ่รู้จุดใดเป็นจุดใดเนาะจ้าแต่ว่าก็เห็นเถือกเขา ริบๆเลย ค่ะ ร่มเย็นดีค่ะด้วยจ้าที่นี่ ร่มแบบสุดๆถาวรงามแฮงค่ะ ไปค่ะไปอ้วนอัวพ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่นี่อะไรคะ
เราเข้าไปนู่นเลย เข้าไป ชายแดนนู่นเลย นะครับผมก็ นี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็น พื้นที่ของเกษตรกรดู
อ่างเก็บน้ำบ่จ้ะพ่อใหญ่นั่นแม่นบ่จ้ะ
จะมี พวกป่า สวนยางนะครับด้วย อะไรนะ
อ่างอ่างเก็บน้ำชาวบ้านบ่จ้ะพ่อใหญ่หรือของ
ตัวนี้อ่างเก็บน้ำห้วยจรัสก็ของหลวงนี่แหละนี่เห็นไหมมันจะมีทาง
อ๋อบ่คะของหลวง ค่ะใช้มองเข้าไปมื้อเช้าสิเป็นหม้องใดคะวะ
เราจะไปน่าจะไปคนละถนนนะ
น่าจะเป็นภูเขาโซนนี้หรือเปล่าพ่อใหญ่
นู่นส่วนนู้นหรือเปล่าคนละถนนเพราะว่าถนนตัว้นี้นี่
โอ
ถนนตัวนี้นี่
น่าจะเป็น
ที่ที่เขาบอกว่ามีกำแพงวัดเห็นไหมแต่ก่อนเขามาเก็บเห็ดแถวนี้ก็ได้
ไหนคะกำแพงวัด
นั่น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 เห็นไหมกำแพงวัด
ขาวๆนะใช่ไหม
เอ่อเรือเดินทางน่าจะเดินทางข้างนี้ได้แต่เราก็ไม่รู้เนาะเราเรา ก็ผ่านมาเราไม่เอาจริงเอาจังที่จะ ถล่มเห็ดเพื่อให้เรา โอ้สวยมากเลย สวยงามมาก ก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากนะ ก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากนะนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยจรัสนะครับ น้ำก็น่าจะมาจากนี่แหละ
โอ้ ลึก สั้นจิกหลีกเลยจ้ะ เบิ่งจ้า โอ้ คำบูชาพระศรีวลี เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันเนาะจ้าพี่ๆจ้า ค่ะโอ้ วิว วิวทิวทัศน์จ้า ร่มเย็นดีค่ะจ้ะ มองเห็นสุดลูกหูลูกตาอาณาเขต กว้างไกลประเทศไทยจะมีแต่ภูเขาหลายๆแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าบ่ขึ้นมาก็บ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ชี แนะนำให้หลังบ้านกับพ่อใหญ่มา ปิดทองนะคะ แม่ชีบอกว่า พ่อลูกใช่ไหม <laughs> ถนอมถนอมไว้ให้ดีนะเขาสวยมาก
อืม
อุ้ยหลังบ้านแบบยิ้ม แก้มบานเลยนะคะ
ถูกหลอก
ไม่ใช่ถูกหลอกค่ะ <laughs> แม่จะพูดความจริงเสมอ <laughs> อันนี้ก็คือ แม่แนะนำให้ไปขอพรหลวงพ่อทันใจนะคะ
อืมถ้าไม่ใช้ความรุนแรงก็ปิดค่อยๆก็ปิดค่อยๆตับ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 
ที่ ที่สำคัญแม่บอกว่าทำบุญอย่าฟุ่มเฟือย อ่ะพ่อใหญ่จ้ะ ค่ะ อย่าทิ้งขยะใส่วัด แปะค่ะถึงไหนนี่ลูก
ว้ายอีกละทองอีกละ
ทอง ทองนี้ละ
นี่วิธีทำไม่ยาก
แล้วก็อธิษฐาน
อย่ารุนแรง
อธิษฐานยกพระนะคะ
ยกแล้วเป็นไง
ยกขึ้นเสือเนื้อหัวได้ไหม
อู้ไม่ได้ได้แค่นี้แหละ
ไหวไหม ไม่ไหวค่ะ
อืมไหวครับ โอ้โหทำไมท่านหนักอย่างนี้
<laughs>
ท่านหนักหน้านี้ โอ้หนักไปหนาแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวหลังบ้านจะลองอธิษฐานจิตแล้วยกดูนะคะบอก
อุ้ยเขาถอดรองเท้า
อันนี้ ยก
เดินก็เดินมากปะจะเดินไปทำไมไปเดิน
ยก
เท้าสวยจัง ไม่หยกสวย
ยกทั้งองค์
ตัวพระองค์เหรอ
จ้า
โอ้
ไปจ้าแล้วไปขอพร
ไม่ไม่ไม่ไหวนะครับเข้าไปนั่งคงร้อนมากเลยนี้
ไปขอพรหลวงพ่อทันใจกันจ้ะ อันนี้แกะสลักพ่อใหญ่ดูจ้ะแกะสลักหินเลยนี่พ่อใหญ่จ้าดู
อยากเห็นเลย
นี่ไงคะ
อ๋อนี่สาม นี่บอกหลวงพ่อ
นี่ไงคะข้างหลังนี่
นี่หลวงพ่ออะไร นี่บอกหลวงพ่อทันใจ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อทันใจอย่างนี้
แม่บอกไง
มาขัดมันเลย
มาคักมาเนี่ยเทวสัน
อลังการมากเลยเอ้ย พระราชาวุธ พระราชวุฒิ
หลวงปู่อดุล
อาจารย์หลวงปู่อดุล หลวงปู่ดุลอนุโต หัวใจจะวาย
อุ้ย
ไม่ไหวละฉันไม่ดูแล้วเวียนหัวแล้ว โอ้ยากมาก
บหนามองเลยจ้ะเดี๋ยวม่วนทองเลย ไปค่ะ ขึ้นไปเลย ค่ะหลวงพ่อทันใจ
มีพระนอน
พระนอน อันนี้
โอ้ย
ปางหลังบ้านเลยเนี่ยนี่ เดี๋ยวหลังบ้านจะมาขอพรอยู่ สาธุ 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 ขอพรกันจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนนี้มากเลย พระพุทธเป็นพระ พุทธยันตีเมตตาทันใจโลโลกนาถ องค์ที่สี่สิบสาม องค์ที่สี่สิบสามใช่ไหม
ค่ะวิวทิวทัศน์
ไม่น้อยเลยนะครับ
กะ ดีใจที่ได้มาเนาะจ้า
โอ้
ขอพรเพื่อเพื่อเอฟ
โคตรจริงๆไม่น่าเชื่อนะว่าความสวยงาม
ซีพี พี ทุกทุกท่านละเด้อจ้า ขอให้ชีวิต มีแต่ความเป็นสิริมงคลเด้อจ้า
ความสวยงามจะมีอยู่ณชั้นนี้
หลังบ้านกับพ่อใหญ่ก็จะกลับกันแล้วเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้พามาไหว้พระขอพรกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใช่ไปเรากลับกันเถอะ
ป่าเดินทางกลับบ้านกันจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า